โพธิรักษ์ โพธิกิจ สัปดาห์ที่ 5 ของเดือนพฤษภาคม 2558 วันจันทร์ที่ 25 พฤษภาคม 2558 ช่วงบ่ายบรรราชก็เกิดฝนตกหนักค่ะพ่อครูก็ได้สวมเสื้อกันฝนเดินขึ้นไปบนเฮือนผาแงนเป็นภาพที่พวกเราหาดูได้ยากค่ะที่จะเห็นพ่อครูสวมเสื้อกันฝนแล้วก็ตรวจงานอย่างนี้ค่ะ แต่ก็เป็นเหมือนการทักทายของเทวดาฟ้าดินฝนก็แรงลมก็แรงพ่อครูก็เดินขึ้นไปถึงชั้นสูงสุดของเฮือนผาแงน ได้เห็นภาพที่ธรรมชาติฝนน้ำแล้วก็ฟ้าได้ร่วมกันสร้างสรรค์งานศิลปะขีดเส้นสายลายเส้นลงบนลานพระพุทโตเป็นเส้นสายลายทางน้ำไหลที่งดงาม จนพ่อครูต้องให้ท่านปัจฉาบันทึกภาพไว้เพื่อเป็นตัวอย่างเพื่อให้ทีมหรรษาได้เสกสรรปั้นแต่งเนรมิตเป็นแก่งสะโพในอนาคต
กินแบบเลยนี่ไปกินแบบไปเลยเอาไอ้ ดินน้ำมัน
เอาเนี่ยกดที่โทรศัพท์มีอยู่
จะไกลไกลไม่หวั่น จะฝ่าฟัน
วันอังคารที่ 26 พฤษภาคม 2558 แสงแดดสีทองยามเย็นเวลาประมาณ 17:30 น.พ่อครูเดินมาที่หน้าลานพระพุทธาภิธรรมนิมิตรหรือที่พวกเราเรียกกันว่าลานพระพุทโตค่ะวันนี้ก็เป็นการเริ่มงานวันแรกของทีมงานหรรษาที่เริ่มสร้างสรรค์งานศิลปะเสมือนจริงเนรมิตลานแห่งนี้เป็นพลาญหินที่มีน้ำใสไหลเย็นเป็นแก่งหินธรรมชาติที่พ่อครูตั้งชื่อไว้แล้วค่ะว่าแก่งสะโพ เป็นทางน้ำที่ไหลลงสู่ลำธารถอยหลังเข้าค่ะ
บอกหินบอกดินไปก่อนครับท่าน บล็อกดินข้างหน้าไว้เป็นก้อน เดี๋ยวค่อยพอเชื่อมบนครับ ทีนี้เชื่อมบนอีกทีหนึ่ง มันจะได้ slope มาครับท่าน slope
ได้รูปขอบนี่ก่อนแล้วก็ข้าง
ครับ
ในไม่ยากหรอก
ข้างบนก็ไม่นั่นเท่าไหร่
แต่แล้วมาทางนี้ก็เดียวแต่ตีแต่กรอบข้างๆเท่านั้นเองพวกนี้ก็ให้ แอ่งให้อะไรใจมาไปตามภาษาเพราะคนนี้มันยังไงยังไงก็ มันก็เป็นลานพลานยังไงพลานจะให้มันไม่ดูแข็งเท่านั้นเอง จะทำพลานกว้างขนาดนี้ไม่ให้ดูแข็งยังไงเนี่ย อุตส่าห์ฝนตกมาถ่ายแล้วนะเก็บไว้แล้วนะ ก็เลยถ่ายเอาไว้ เป็นลายน้ำทางน้ำไหลมาเป็นแปลงๆเป็น บอกว่าฮู้ธรรมชาติเฮ็ดให้แล้ว ถ่ายไว้ถ่ายไว้เนี่ยพอดีเขาอยู่เทิงๆ
มันเป็นหล่องบอกค่ะว่า
มันเป็นแนวทางมันน้ำแลนไหลเลย
งานวันนี้ของทีมงานหรรษาเป็นการวางโครงสร้างเหล็กใกล้ฐานพระพุทโตเพื่อปรับพื้นที่ให้เอียงลาดเพื่อเป็นเส้นทางน้ำ
ทั้งเทิงนะ10 เส้นกับบ่อทั้งเทิง
ที่ไหลรินจากด้านบน
บ่อนี่แหละฟุตเลยนี่
ลงสู่ลำธารถอยหลังเข้า
25 เส้นเป็นยังหน่อยด้วยเนี่ย
ต้องเซ็นรถแลน
เส้นนี้เส้นเนี่ยให้400 ตันผ่านสบายเลย
บ่มีแตก400 ตัน <laughs> สัก30 เส้น
อ๋อนี่ยังเป็นทางเหมือนเดิม
25 เส้น
25 เส้นเนี่ย
ครับ25 เส้นก็น่าจะ
ผ่านนี่เลยเนี่ย
15เส้น
มันจะเป็นถนนหลักถนนนี่ ต่อไปทั้งหมดจะเป็นถนนหลักถนนนั้นมันก็จะกลายเป็นถนนลอดถ้ำลอดถ้ำคนผู้คนโด
ต้องขยาย รอดละมาออมมานี่มา
อ้อมมันนี่
ออมมานี่เกี่ยวโค้งมาพอดี
มันจะเป็น ถนนลอดถ้ำอันนี้จะเป็นถนนเมนเลยนี่ เนี่ยมันนี่แหละนี่มันล่างมันนี่ต้นเสาไฟฟ้านี่ ล่างมันนี่ไว้อยู่เก่า เนี่ย ใครไปปักเอาไว้ก็ไปจัก
วันพุธที่ 27 พฤษภาคม 2558 เวลาประมาณ 16:47 น.พ่อครูก็ออกตรวจตราตามจุดต่างๆ วันนี้ก็ผ่านมาทางลานกราบ ได้เห็นลานกราบที่มีการเปลี่ยนแปลงจากลานดินใหม่ๆ โล่งๆ แดดจ้าๆ ก็เปลี่ยนเป็นแปลงกสิกรรมไร้สารพิษ พื้นดินก็เริ่มมีการปรับแล้วก็คลุกดินกับปุ๋ย เพื่อเตรียมปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารค่ะ พ่อครูมาที่ปลายบุ่งมาดูเรือโยงหรือว่าเรือลากจูงที่ท่านสมณะพอแล้วกับท่านสมณะขุนศึกเพิ่งขนย้ายมาจากจังหวัดชุมพรเพื่อเตรียมซ่อมแซมปรับปรุงเพื่อให้ลงลำน้ำแม่มูลให้ทันในการใช้งานลากจูงเรือเอี้ยมจุนใหญ่ในขบวนธรรมยาตรานาวาบุญนิยมในงานคารวะบูชาบรรพชนอุบลราชธานีที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 5 มิถุนายนที่จะถึงนี้ค่ะ เรือลำนี้ก็มีชื่อเดิมอยู่แล้วนะคะว่าเรือจงรักนำโชคพ่อครูจึงให้ใช้ชื่อเดิมนี้ต่อไป
มา50,000ไอ้50,000เขาส่งไอ้เรือสองลำเรือเยี่ยม
ไม้ค่ามือนี่แหละ ส่งน้ำนี่นี่แหละก็กำลังจะเอามาค่าส่งเขาบอกค่า
โอ้ยเน่าแล้วนี่แมงวันมาตอมเลยเนี่ย
เขาบอกเขาไม่มีเงิน เขาก็เลยบอกให้มาเก็บเงินปลายทางบอกเอา
ฮะ เนี่ย
แล้วเขาจะมาผ่อนส่งทีหลังใช่เปลียงคือมันมาเน่าที่นี่มันขึ้นจากน้ำมามันเน่า
โอ้เนี่ยมันมี
หอยเพลียงมันติดมา นี่โอ้โหนี่นะเพลียงเต็มเลยมันเกาะไปเรื่อยนะไม่ว่าเหล็กไม่ว่าไม้พวกเนี้ย
วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่พ่อครูอยู่ที่บ้านราชค่ะ พรุ่งนี้ท่านก็จะต้องเดินทางไปที่สันติอโศก ท่านก็ได้แวะไปที่สวนอุทยาน มาครั้งนี้นะคะ สวนอุทยานก็ได้ลงเสาเอก6ต้น เพื่อก่อสร้างเป็นเรือนรับรองแขกที่มาเยือนสวนอุทยาน อาธงชนะก็พาพ่อครูไปชมการเติบโตของต้นมะนาว ที่อาธงชนะได้ใช้เทคนิควิธีปลูก แบบให้ต้นมะนาวนอนราบกับพื้น เพื่อให้แขนงต่างๆ ได้แตกรากออกมาตามข้อต่างๆ เป็นต้นกล้าใหม่ เป็นเทคนิคที่ทำให้ต้นกล้าอุดมสมบูรณ์ และแข็งแรงอีกวิธีหนึ่งค่ะ
อ๋อนี่ไงมันแทง
เนี่ยครับ ที่มันแตกกระโดงแล้วอันนี้คือต้นมันนะครับ
อ๋อ
แล้วผมก็นอนไว้ตรงนั้นนะครับพอมันขึ้นมาหลายอันผมก็เลยตัดยอดตรงนี้ออก
ตัด มาใส่
แล้วก็เอาไว้หิ้วไปให้เด็กดูครับ
อันนี้นอนๆอยู่แล้วมันไม่ได้ถมดินนะ
อันนี้เอามันสถานที่ตรงนี้มันมีต้นนู้นอยู่แล้วครับพ่อ
เนี่ยละไม่ได้ถมดินมันก็เลยมาขึ้นอย่างเงี้ย
ใช่ครับพ่อใช่ครับ
เนี่ยนี่ไง
ใช่ครับ
เนี่ย
ครับ
ขึ้นมันยังขึ้นนะ
ครับ
ไอ้ความตื่นตัวก็มันรู้สึกตัวว่าเฮ้ยมันจะตาย
เลือกรากออก
ครับ
มันจะตาย
ต้องลุกขึ้นมา
ยอดเลย
นี่แหละคือปฏิฆะผัสโซ กระแทกมัน นี่แหละคือปฏิฆะผัสโซแล้วมันก็เลยแตกตัว
มีหลายไอโซโทป
ไอโซโทปแตกตัว
อันนี้เราไว้สำหรับหิ้วไปให้เขาดูครับ
ทีนี้ไอโซโทปแตกตัวและทีนี้ไอ้พลังที่เหลือเนี่ยมันกลายเป็นพวก ไอ้พวก มันจะเกิดเป็นฟิชชั่นหรือฟิวชั่นล่ะ
ฟิชชั่นแตกตัว
มันจะเป็นฟิชชั่นหรือฟิวชั่นล่ะมันก็เกิดต่อ แสดงว่ามันยังมีฟิชชั่นหรือฟิวชั่นอยู่มันก็เกิดต่อ
ทุกวินาทีของพ่อครูเป็นทุกวินาทีที่เปิดเผยธรรมะ 45 ปีที่พ่อครูทำงานศาสนา มาถึงยุคนี้เป็นยุคต่อจิ๊กซอว์ทางพุทธศาสตร์ให้มาเชื่อมกัน ความรู้ทางธรรมะของพระพุทธเจ้าที่พ่อครูนำมาเปิดเผย เป็นความรู้ทั้งทางโลกและความรู้ทางธรรมที่สามารถให้เราทำอยู่ทำกินเป็น สุจริตมีคุณค่าต่อมวลมนุษยชาติ